เมกาแอปโซเนี่ยถือเป็นหนึ่งในการ์ดที่มาแรงมากๆนะครับในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็น deck ที่มี win rate สูงที่สุดไปแล้ว อีกทั้งในรายการแข่งขันเนี่ยคนก็หยิบเอา deck นี้เนี่ยไปใช้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว วันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอ deck ที่เอามาใช้แก้ทางเมกาแอปโซโดยเฉพาะนั่นก็คือ Juniper EX นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
And her gold is not in her. She's a
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck จูไนเปอร์ในครั้งนี้นะครับจะไม่ได้ไปจับคู่กับ Pokemon ตัวอื่นเลย นอกจากจูไนเปอร์ EX กับจูไนเปอร์ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็น deck ที่เน้นสร้างความเสียหายแนวหลังโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหมาะที่จะเอาไปใช้ชนกับ deck meta อย่างเมกาแอปโซเป็นอย่างมาก เพราะว่าสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง อีกทั้งด้วยความที่ deck นี้เนี่ยมีพลังชีวิตที่ค่อนข้างสูง ฟื้นฟูพลังชีวิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถปิดเกมเราได้ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควร ถ้าเทียบกับการที่เราจะไปปิดเกมฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ list card กันมาดูครับว่า deck จูเนเปอร์ในครั้งนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้างนะครับก็จะมีเป็นจูเนเปอร์ EX นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ มีเป็นจูเนเปอร์ธรรมดาครับเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ร่าง basic รวมไปถึง stage 1ด้วย ก็จะใส่เข้ามาอย่างละ 2 ใบด้วยกัน โดยจะเป็นการ์ดที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้อย่างอิสระเนี่ยทุกใบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะใส่เป็น candy เข้ามาด้วยนะครับเป็นจำนวน 2 ใบ ทีนี้ก็อาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องใส่ทั้งร่าง 2 แล้วก็ candy เนี่ยเข้ามาอย่างละ 2 ใบด้วย มันจะดูใช้งานเกินความจำเป็นหรือเปล่า คือต้องบอกแบบนี้ครับว่า deck นี้เนี่ยมันค่อนข้างขาด engine จั่วพอสมควร คือเราไม่ได้มีการ์ด Pokemon ที่จะมาช่วยจั่วครับ ดังนั้นนะครับการที่เราใส่การ์ดเข้ามาเป็นจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้โอกาสที่เราจะจั่วแล้วก็ EVO เป็นจูเนเปอร์นั้นเป็นไปได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน combo ถ้าเป็นผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับการใช้งานจูเนเปอร์อยู่แล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ คือจริงอยู่ครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นร่าง basic หรือว่า stage 1ในการสร้างความเสียหายแนวหลังไปก่อน โดยเฉพาะถ้าไปเจอเมกาแอปโซนะครับสามารถโฟกัสที่การ์ดใบนั้นเพียงใบเดียวได้เลย เพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราสามารถจัดการเมกาแอปโซได้เราก็ชนะเลยทันที เพราะว่าการที่เขาเสียเมกาแอปโซไปเนี่ยเราก็จะได้แต้มน็อกเอาท์มาเป็นจำนวน 3 แต้มนั่นเอง ทีนี้นะครับในส่วนของการเลือกวิวัฒนาการ stage 2เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะมีไก่เหลือง ผมแนะนำให้เรา EVO เป็นจูเนเปอร์ธรรมดาก่อนได้เลย แต่ว่าถ้าเราค่อนข้างมั่นใจว่าฝั่งตรงข้ามไม่น่ามีไก่เหลืองแน่ๆเราก็จะ EVO ไปเป็นจูเนเปอร์ใบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ส่วนตัวช่วงต้นเกมผมก็ยังแนะนำให้ใช้เป็นจูเนเปอร์ธรรมดา อยู่ดีนะครับ เพราะว่าจูไนเปอร์ธรรมดาเนี่ยมันมีความอิสระในการสร้างความเสียหายที่มากกว่านะครับ ถึงแม้ว่า damage มันจะน้อยกว่าก็ตามที เพราะว่าจูไนเปอร์ EX เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับแนวหลังได้ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติม นั่นก็คือการ์ดใบนั้นเนี่ยจะต้องพลังชีวิตไม่เต็มนะครับ ถ้าพลังชีวิตเต็ม เราไม่สามารถใช้ move 1นะครับสร้างความเสียหายให้กับแนวหลังได้ ก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็น move 2นะครับที่สร้างความเสียหายบน Active Zone แทน นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างจูไนเปอร์ธรรมดากับจูไนเปอร์ EX นะครับจบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support กันบ้าง ก็จะมีเป็นโปเกบอลครับ2ใบ มี Rare Candy ครับ2ใบ มีผ้าคลุมสำหรับ Pokemon หญ้า1ใบครับ มี Copycat 2ใบ มี Professor Research 2ใบครับ มีเอริกะ1ใบ แล้วก็มีลิเลียอีกเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากใครอยากใส่น้องเมย์เข้ามานะครับ สามารถถอด Copycat ออกใบหนึ่งแล้วก็ใส่น้องเมย์เข้ามาได้นะครับ ก็จะมีบางเกมที่เห็นผมใช้น้องเมย์เนี่ย ผมก็จะสลับใช้ประมาณนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไอเดียที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือใส่คุณยายที่มีความสามารถในการดึงการ์ด basic กลับมาเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้เราสามารถเล่นจูไนเปอร์ได้หลายชุดเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีโอกาสลองเล่นนะ แต่ว่าพูดเป็นคอนเซปต์ไว้เฉยๆเผื่อใครที่รู้สึกว่าเวลาหยิบเอา deck นี้ไปเล่นแล้วเสียแบบเอาร่าง basic ใบแรกไปแล้วเรามีร่าง basic แค่ใบเดียวเลย ถ้าเราเล่นจูไนเปอร์ชุดเดียวโอกาสแพ้น่าจะค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยก็อยากจะมีร่าง basic อีกสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาคุณยายมาช่วยจั่วได้เลยนะครับอ่ะ list การ์ดคร่าวๆของ deck นี้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยดีกว่า โดยผมจะคัดเอาแต่เฉพาะเกมที่เจอเมกาแอปโซมาให้โดยเฉพาะเลย จะได้รู้ว่าสามารถเอาไปใช้สู้กับ deck meta อันดับ 1 ได้จริงหรือไม่นะครับ กับช่วงของ Deck Showcase นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู 3 แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ มาครับแหมตาแรกคนแรกเสมอ <gasps> มือเหมือนจะดี เหมือนจะ แต่ยังไม่ดีขนาดนั้นนะฮะแถมได้เป็นคนแรกยังหาก เอาละ จะเจอซาซันด้าเผาหน้าไหมเนี่ย <laughs> นี่กดจบ turn ไปถ้าเขาอีโวคือจบเลยนะ <laughs> คือจบเจ๊งเจเลงเทคโอเวอร์เลย นั่น เริ่มละ เริ่มจั่วละ เขาเริ่มจั่วแล้ว ว้าว คุ้มเลยสิ เอ้า โอ้โห โดนตัดมือว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ซาซันดรามันตี130พอดีเนาะ ใช้โปเกบอลก่อน เอาไงดีว่าจะ อีโวเลยดีไหม ยังแล้วกัน อีโวตามปกติเลย เผื่อเขา อีโวได้เราเหนื่อยนะ แต่เขา อีโวได้ยังไงก็เหนื่อย เพราะว่า โอเค Professor ไปครับ ลิเลีย แคนดี้ ไม่ที่จั่วการไม่ใช่อะไร เผื่อได้แบบว่า EX ไง EX มันยิงข้างหลังแรง จริงๆเราควรตีใบนี้นะ เพราะถ้าเขา อีโวซาซันด้าได้ยังไงใบนี้ก็โดนเก็บ น่าจะยัง เตรียมติดจี้ไว้ถอยใช่ไหม ไม่ได้เตรียมติดจี้ไว้ตีใช่ไหม โอเค รอดไป แล้วอะไรเนี่ย <laughs> ป้าย <laughs> ฝั่งนั้นอึดอัดแย่เลยนะครับ เมกาแอปโซกำลังจะตุย ทำไง ติดจี้ศาสนาแล้วถอยเอาแอปโซขึ้นมายังไงก็ไม่รอดถูกปะ จิโอวานีเรียบร้อยครับ ถ้าแบบนี้ ว้าว แสดงว่า ยอมตุยละ ปึ้ง ลาก่อนนะลิเลีย นี่ไงมาแล้วเนี่ย แต่ว่าเกมจบละนะครับ อันนี้ก็คือลำไปหนึ่งที จะโดนเขาด่าเอา <laughs> อ่ะ GG ครับผม เป็นไง คือ deck เนี้ย ที่มันสามารถแก้เมกาแอปโซได้ดีเป็นเพราะว่าอะไรรู้ปะหนึ่ง มันเป็น deck หญ้าที่มีพลังชีวิตเยอะ เราแบบใส่การ์ด heal เข้ามาอีก แล้วเมกาแอปโซมันตีเบาไง ยังไงมันก็สามารถยืนรับ damage ได้ดีอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันมันสามารถสวนกลับได้แรง อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้เป็นเมกาแอปโซที่เป็น deck top meta อันดับหนึ่งตอนนี้ที่ใส่ไก่เหลืองมา มันก็มีจูไนเปอร์ธรรมดาที่สามารถแบบ one hit ไก่เหลืองได้อีก คือแบบเอาง่ายๆมันแก้แบบ 100%เลยอะ
A few moments later.
เมื่อกี้เป็น เมกาแอปโซที่จับคู่กับซาซันดราซึ่งตอนนี้ win rate อยู่ๆดีดขึ้นมาอันดับ 5 เลยนะ เยอะมากนะครับ ส่วนเมกาแอปโซที่จับคู่กับไก่เหลืองตอนนี้ก็ยังคงติดที่ 1 อยู่ ยังไม่มีใครสามารถโค่นลงได้นะครับ พิชู ลำดับการ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝั่งนั้น แค่ดี ไป ไก่เหลืองเราจะมาสู้นกฮูก <laughs> ว้าว ก็คือไม่ต้องเล่นแล้ว <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วดาร์กไล ดาร์กไลกับดาร์กกับเมกาแอปโซ เล่นแค่ไก่เหลืองพอ เอื้อโดนรีมือ ไม่ เอาละ จะได้อีโวไปเนี่ย แคนดี้ จบ ตาหน้าไก่เหลืองเขาขึ้นมาตีแล้วเนี่ย ไป นี่ไง Professor ผมขอละ ขอ candy หนึ่งใบ ปึ้ง ปึ้ง เยี่ยม ไปเลย ขอบินโฉบหน่อยได้ไหม <laughs> จึ๊กไปหนึ่งที ไป จูไนเปอร์ผู้พิชิตไก่เหลือง ยากเลยฝั่งนั้น <laughs> มาแล้วเมกาแอปโซ ระวังจะโดนบินโฉบนะ แป๊บนึงนะ ไม่มันใช้ไปมันไม่มีอะไรละ เพราะว่าเราใส่ basic มาแค่2ใบ แต่ขอใช้ไปเลยเพราะว่าถ้าเราใช้ Copycat ไปมันอาจจะจั่วได้โปเกบอลอีกทีนึงไง ไป ขอ Candy 1 Juniper EX 1 ครับ เอริกา นี่ไง Juniper Candy Juniper EX Juniper EX yes ถูกต้องที่สุด ตอนนี้เราสามารถจบได้2แบบนะ คือเราจะโฉบไก่เหลืองใบหลังก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยแบบโฉบปิกค่อยโฉบพิชูอีกทีหนึ่ง หรือว่าเราจะตีไปที่เมกาแอปโซเลย แล้วก็ใช้ EX นะครับ ยิงปึ้งซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกัน จะจบแบบไหน ก็เท่ทั้งนั้นไป ขอเก็บเมกาแอปโซแล้วกัน <laughs> มาละ อุ๊ย เอริกะเราก็ต้องโดนเก็บสิแบบเนี้ย ว้าว เขามีคุณจอยว่ะ เอาละ คดีอาจจะพลิกนิดหน่อย อาจจะช้าลง เราตีได้แค่100ไง damage ชนะทางอีก20เป็น120นะครับ เมกาแอปโซนตีได้อีก turn ไปละ เอริกะผม อ้าว Copycat มาอีกแล้ว <laughs> แล้ว Copycat มันก็ขยันมา ขอ Copy การ์ดหน่อย 5ใบ ไป จะฮิลได้อีกสักเท่าไหร่ ก็อยากจะรู้ เอาไง ยากแล้วนะ เอาไก่เหลืองขึ้นมาครับ ดาร์กไล ก๊อปปี้มา ก๊อปปี้กลับเหรอ <laughs> จบแล้วมั้งแบบเนี้ย น่าจะทำอะไรไม่ได้ละ อย่างมากก็เข้าไก่เหลืองตี จูนิเปอร์ใช่ปะล่ะ ได้1น็อก แล้วเอาจูนิเปอร์ EX ขึ้นไปยิงเมกาแอปโซจบเลย ติดผ้าคลุม อือเหือ แต่หนูทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วลูก เก่งมาก จูนิเปอร์ ไป ได้เวลา รุ่นพี่ออกโรง ยิง ปึ้ง เรียบร้อยฮะ จะเชื่อได้ยัง ว่าเป็น deck ชนะทางเมกาแอปโซจริง ผมรู้สึกว่า deck เนี้ยมีโอกาสที่จะเข้ามาติด top 5 นะ ตอนนี้ยังเป็น deck ที่มี win rate เป็นอันดับ 7 อยู่ แต่ตราบใดที่คนยังเอาเมกาแอปโซ มาใช้แข่งมากเท่าไหร่ คนก็จะหยิบ deck นี้มาแก้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ
A few minutes later.
เฮ้ deck พิษอย่างนั้นเหรอ โห แล้วผมได้เล่นเป็นคนแรกอีกแล้ว ได้เล่นเป็นคนแรกมันเสียวๆนะ เพราะว่ายิ่งแบบถ้าเรามีการ์ด basic อยู่ใบเดียวแบบเนี้ย มีโอกาสโดน one hit สูงมาก อันนี้ตีเท่าไหร่นะ โยนเหรียญ2ครั้ง ครั้งละ20 โอเค อย่างมากก็40 แต่ตาหน้าเราต้อง EVO เลยหรือเปล่าวะเนี่ย นั่นไง ดาร์กไล เยี่ยม ก็ยังโดน 20 อยู่ดี ถ้างั้นยังไงก็ต้อง EVO ครับ ไม่ EVO ตุยแน่นอน เดี๋ยวใช้ Professor ก่อน ผ้าคลุม มันตีได้ max สุดเท่าไหร่นะใบเนี้ย ผมจำไม่ได้ปะ ร่างเวทนาการอะ ขอให้รอดแล้วกัน ตีข้ามหัวไปตีด้านหลังก่อน <laughs> เพราะถ้าตีด้านหน้าติดพิษแน่นะครับ 40 ติดพิษอีก10เพราะว่าเขายังไม่มีแมงกะพรุนไง อุ๊ย อ่ะเลือกตัดเลยจ้ะ <laughs> มีการให้ตัดเยอะแยะมากมาย โอ้ เขาตัดการ์ดฮิลแฮะ เอื้อ 4 5 นั่นแหละได้แค่นั้นแหละ ได้แค่50แหละ โอ้โอ้โห เจ็บ ใช้โอ้โห ใช้ Copycat ก็ แต่ก็ต้องใช้อะเผื่อได้ร่าง basic ป่ะ basic หรือโปเกบอลอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมือไม่ได้แย่เลยนะ มี candy มีร่าง3ครบเลย อันนี้เหมือนตัดการ์ดตัวเองอะนี่ไงเห็นปะ คิดถูกแล้วล่ะที่ติด บาย ปึ้ง จริงๆไงใบข้างหน้าเนี่ย เราใช้ท่า2ตีก็ตุยเหมือนกันนะ <laughs> โอ้เมกาแอปโซมาว่ะ ตกใจหมด นึกว่าเป็นแมงกะพรุน เอือ ไปไปมาๆจะแพ้เอานะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ตาต่อไปโดนเท่าไหร่นะ 80 เรากดจบเทิร์นเลือดเหลือ101ผมว่าผมตีใบนี้ไปเลย แล้วก็ ในวงเล็บนะ อ้าวชิบหาย <laughs> มืดใบนี้มันไม่ได้แพ้ย่า โอ้ย เหลือจะเชื่อ ไม่ได้กดดูให้ดีอะดิ ไอ้สองใบเนี้ยแพ้ย่า แต่ไอ้ใบเนี้ยแพ้ต่อสู้ เห็นปะ <laughs> แย่ละ เอื้อ เหลือ80ตี40ติดพิษ10เหลือ10หน่วย เหลือ 30 ดิ ช่วงนี้ผมนับเลขแปลกๆนะ <laughs> น่าจะต้องถอยพี่ฮูกลงมาก่อนนะ พี่ฮูกไม่ไหวแล้ว เอาน้องฮูกขึ้นไปแทน ไป ตีดาร์กไล่ก่อนเลย ปัง ดังนั้นต่อให้เขาจะถอยใบนี้ เอาเมกาแอปโซขึ้นมา แล้วก็เอาจูเนเปอร์ตามไปตบได้นะครับ ก็จบ GG misplay ไปหนึ่งกลุ่ม <laughs> Oh my god แต่ก็รอดอยู่ดีปะ โอ้ ไม่นะพี่พูกผม ได้2น็อกช่ำอ่ะ เออเขาลืมปะ เขาลืมปะว่าใบนี้มันถอย2อันนี้เหมือนดิ้นรนไปงั้นนะ <laughs> สุดท้ายก็ไม่รอด จริงๆต่อให้ถอยไปก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะครับ เขาก็เลยอาจจะคิดว่า งั้นไม่ถอยแล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะ GG ครับ อ่ะ อันนี้เอามาลองสู้กับเด็คแอปโซ3 list ไม่เหมือนกันเลยเนาะ มี แอปโซที่จับคู่กับซาซันด้า แอปโซที่จับคู่กับไก่เหลืองนะครับ แล้วก็แอปโซที่จับคู่กับ เด็กพิษใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ ชนะได้หมด ผมบอกแล้วว่า Juniper EX เนี่ย แม่งมันเป็น deck ที่แก้ทางแบบเมกาแอปโซจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้ใครที่แบบว่า โอ้ยเจอเมกาแอปโซบ่อยจังเบื่อนะครับ ก็ลองหยิบเอา deck นี้เนี่ยไปใช้แก้ทางดูได้นะครับ ช่วงนี้รายการแข่งค่อนข้างเยอะพอสมควร ผมว่าคนก็น่าจะยังคงหยิบแบบ deck เมกาแอปโซมาเล่นเยอะอะเพราะว่า deck มันเสถียรแล้วมันก็ปวดดีใช่ไหมล่ะ เออ แต่ว่าในส่วนของ rank เนี่ยก็คือในช่วงสิ้นเดือนเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่า กว่าที่ rank จะเปิดอะ meta มันจะมีปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหม แต่ว่าถ้าช่วงที่ rank เปิดแล้วคนยังเล่นเมกาแอปโซอยู่ ผมว่า deck เนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งใน deck ที่สามารถแบบ เอาไปใช้สู้ได้ค่อนข้างดีอะเออ ประมาณนั้นนะครับ ก็ลอง Copy List Card ไปเล่นตามกันดูนะครับ